โรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพธิ์มิตรภาพที่ 148 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลท่าเรือ อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 296 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 25 คน โดยมีนายวิรัต จันงาม เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพธิ์มิตรภาพที่ 148 ได้รวบรวมผลการดำเนินการของโรงเรียนตามเกณฑ์โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 2 ดาวไว้ 4 ด้าน ซึ่งจะนำเสนอให้ท่านได้ทราบดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 โรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพธิ์มิตรภาพที่ 148 จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมสะอาดร่มรื่น สวยงามน่าอยู่ เอื้อต่อการเรียนรู้ ปลอดภัย เป็นระเบียบเรียบร้อย ครูและนักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน มีสถานที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมด้านคุณธรรม เป็นแหล่งเรียนรู้เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของโรงเรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง พร้อมทั้งมีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประเมินและสรุปรายงานผล นำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการค้นหาสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก แก้ปัญหาคุณธรรมอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหารและคณะครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนปฏิบัติตาม อัตลักษณ์ของโรงเรียนตามกรอบแนวคิดคุณธรรมสพฐ มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านคุณธรรมผ่านช่องทางต่างๆอย่างต่อเนื่อง สร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน สร้างเครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก และสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานองค์กรทางศาสนา โรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพธิ์มิตรภาพที่ 148 ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ได้รับการยอมรับจากชุมชน พร้อมทั้งได้รับรางวัลทั้งภายในและภายนอก ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร นายวิรัต จันงาม ผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพธิ์มิตรภาพที่ 148 มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม อัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ การขับเคลื่อนการบริหารงานโครงการ การนิเทศ กำกับติดตามงานโครงการ ประเมินผลงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียน โดยใช้รูปแบบการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มีโครงสร้างการนิเทศ กำกับติดตาม การดำเนินงานพร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการปฏิบัติงานไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม ด้านที่ 3 ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพมิตรภาพที่ 148 ทุกคน มีความรู้ความเข้าใจ อัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการออกแบบการเรียนรู้ปลูกฝังคุณธรรม พร้อมทั้งจัดการเรียนรู้ปลูกฝังคุณธรรม มีแผนการจัดการเรียนรู้ จัดหาสื่อการเรียนการสอนปลูกฝังคุณธรรม และมีการประเมินผลด้านคุณธรรม ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรม โดยผ่านโครงงานคุณธรรม วัดและประเมินผล นำผลการประเมินไปปรับปรุงเพื่อพัฒนานักเรียน ครูมีการประพฤติตนตามคุณธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพมิตรภาพที่ 148 ทุกคน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม อัตลักษณ์ หรือแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้ โครงงานคุณธรรม พร้อมทั้งมีการเผยแพร่คุณธรรมในรูปแบบต่างๆ เช่น สื่อสังคมออนไลน์ และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้